Bonsoir สวัสดีค่ะ วันนี้ Français très facile avec KruPat เรากลับมาพบกันกับ อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้า นะคะ อี พี ที่ หนึ่งร้อยห้า วันนี้จะเป็นเรื่องของ Présent des verbes du premier groupe นะคะ Présent des verbes du premier groupe เป็นการผัน verbe ในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ Les verbes du premier groupe verbe ในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ Les verbes de français sont classés dans trois groupes. Verbe ในภาษาฝรั่งเศสจะถูกจัดออกไปเป็น สาม กลุ่มนะคะ ก็คือ le premier groupe กลุ่มที่หนึ่ง le deuxième groupe กลุ่มที่สอง แล้วก็ le troisième groupe กลุ่มที่สามนะคะ Connaître le groupe d'un verbe permet de savoir comment le verbe conjugue. การที่เรารู้จักกลุ่มของ verbe ก่อนนะคะ ก็จะทำให้เราได้สามารถรู้ได้ว่าเราจะผัน verbe นั้นยังไงนะคะ Les verbes du premier groupe verbe ของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ Les verbes du premier groupe sont les verbes sont dont l'infinitif se termine par E R verbe กลุ่มที่หนึ่งนะคะ จะเป็น verbe ที่ verbe รากศัพท์ของมันนะคะ l'infinitif ก็คือ verbe รากศัพท์ จะลงท้ายด้วย termine ก็คือลงท้ายนะคะ จะลงท้ายด้วย E R นะคะ Exemple ตัวอย่างนะคะ Verbe du premier groupe verbe กลุ่มที่หนึ่งจะมีอะไรบ้างในตัวอย่างที่ยกให้ดูนะคะ ก็จะมีคำว่า aimer รักหรือชอบนะคะ appuyer กดนะคะ chanter ร้องเพลงนะคะ danser เต้นรำนะคะ envoyer ส่งนะคะ jeter ทิ้งค่ะ jouer เล่นค่ะ manger กินนะคะ กินหรือทานนะคะ marcher เดินนะคะ regarder ดูนะคะ Les verbes du premier groupe verbe ของกลุ่มที่หนึ่ง Les verbes du premier groupe sont les verbes dont l'infinitif se termine par E R verbe ของกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น verbe ที่รากศัพท์จะลงท้ายด้วย E R ก็จริงนะคะ แต่ mais attention attention ระวังนะคะ Il y a une exception ก็จะมีข้อยกเว้น กฎในภาษาฝรั่งเศสเราเนี่ยจะเป็นไปตามกฎอยู่เรื่อย แต่สุดท้ายก็จะมียกเว้นอยู่เรื่อยเลยนะคะ ยกเว้นอะไร Le verbe aller est du troisième groupe verbe aller เห็นไหมคะ ลงท้ายด้วย E R แปลว่าไปเนาะ verbe to go นะคะ แต่เขาจัดไว้อยู่ในกลุ่มที่สามนะคะ Présent des verbes du premier groupe verbe กลุ่มที่หนึ่งในรูปแบบของปัจจุบันนะคะ ประโยคปัจจุบัน Le présent c'est maintenant en ce Moment aujourd'hui le présent ปัจจุบันก็คือเดี๋ยวนี้นะคะ maintenant แปลว่าเดี๋ยวนี้ en ce moment ในช่วงนี้นะคะ aujourd'hui วันนี้นะคะ Présent des verbes du premier groupe อ่า premier groupe กลุ่มที่หนึ่งของ présent นะคะประโยคปัจจุบันตัวอย่างนะคะ Tous les verbes du premier groupe se conjuguent de la même façon. การ verbe ในกลุ่มที่หนึ่งเนี่ยจะมีการผันในรูปแบบเดียวกันเสมอนะคะ Comme le verbe chanter par exemple ตัวอย่างที่เราจะยกมาให้ดูนะคะ เช่น verbe chanter ที่แปลว่าร้องเพลงนะคะโทษนะคะ Chanter au présent de l'infinitif ขอโทษค่ะ Chanter au présent de l'indicatif นะคะ ก็จะเป็น chanter verbe ร้องเพลงที่เอามาผันในประโยคปัจจุบันนะคะ เช่นครูแพทย์ขอขยายหน่อยนะคะ Première personne singulier ถ้าเป็นประธานบุคคลที่หนึ่งนะคะ ที่เป็นรูปแบบเอกพจน์ ก็จะเป็น je chante ถ้าเป็น deuxième personne singulier ถ้าเป็นกลุ่มบุรุษที่สองนะคะ ที่เป็นเอกพจน์ก็จะเป็น tu chantes Troisième personne singulier ถ้าเป็นบุรุษที่สามที่เป็นเอกพจน์ เช่น il elle on ก็จะเป็น il chante elle chante on chante Première personne pluriel ถ้าเป็นบุรุษที่หนึ่งแต่เป็นพหูพจน์นะคะ เช่น nous chantons Deuxième personne pluriel ถ้าเป็นบุรุษที่สองที่เป็นพหูพจน์นะคะ ก็จะเป็น vous chantez Troisième personne pluriel ถ้าเป็นบุรุษที่สามที่เป็นพหูพจน์นะคะ เช่น il s หรือว่า elle s นะคะ ก็จะออกมาเป็น il chante elle chante นะคะ Radical ก็คือ verbe ตามดั้งเดิมมันนะคะ Terminaison คือการลงท้าย ก็จะหมายความว่าถ้าเป็น je เนี่ย ถ้าเป็น présent ในกลุ่มที่หนึ่งนะคะ ที่ลงท้ายด้วย r ครูแพทจะบอกว่าให้ตัดรากศัพท์ทิ้งนะคะ รากศัพท์ก็คือตัวนี้นะคะ er ตัดทิ้งไปแล้วให้ของ je เติม e นะคะ ของ tu เติม es ของ il elle on ให้เติม e นะคะ ของ nous เติม ons ของ vous เติม ez ของ il elle s ให้เติม ent นะคะ เสมอนะคะสำหรับกลุ่มที่หนึ่งนะคะนะคะ เวลาออกเสียงก็จะออกตามตัวนี้นะคะ ถ้าเป็น je ก็เป็น je chante ออกเสียง e นิดนึงนะคะ ถ้าเป็น tu chantes ไม่ต้องออกเสียง s นะคะ ในภาษาฝรั่งเศสจะออกเสียงท้ายได้จะต้องออกเสียงตัวสะกดได้ต้องมี e ลงท้ายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้ไม่ออกเสียง s ออกได้แค่ตัว t เพราะมี e อยู่ตรงนี้นะคะ Il chante elle chante เหมือนเดิมนะคะ ส่วน vous ลงท้ายด้วย ons จะต้องออกเสียงเป็น on นะคะ ก็จะเป็น nous chantons ไอ้ขอโทษค่ะ nous chantons แต่ถ้าเป็น vous จะลงท้ายด้วย ez ออกเสียงเป็นสระ e นะคะ ก็จะเป็น vous chantez ส่วน il s elle s ก็จะลงท้ายด้วย ent ปกติ en กับ in จะออกเสียงเป็นสระองนะคะ แต่ถ้าเป็น verbe ไม่ให้ออกเสียงสระองนะคะ ก็จะออกได้แค่สระเอ ก็จะเป็น il chante elle chante เหมือนกันนะคะ ต่อไปนะคะ Présent des verbes du premier groupe ประโยคปัจจุบันของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ Tous les verbes du premier groupe se conjuguent de la même façon นะคะ ทุกๆ verbe ในกลุ่มที่หนึ่งที่ลงท้ายด้วย er จะมีการผันในรูปแบบเดิมเสมอนะคะ Avec le verbe aimer qu'est-ce qu'on ça donne นะคะ Qu'est-ce que ça donne เราลองมาดูตัวอย่างนะคะ ถ้าเราใช้ verbe aimer กลุ่มที่หนึ่งที่ลงท้ายด้วย er เอามาผันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ Aimer au présent de l'indicatif นะคะ verbe aimer แปลว่ารักหรือชอบที่เอามาผันในรูปแบบของปัจจุบันนะคะใน première personne singulier เหมือนเดิมนะคะบุรุษที่หนึ่งก็คือใช้ je ก็จะเป็น j'aime เพราะว่า je aime สระชนกันต้องลดรูปเนาะก็จะเป็น j'aime ลงท้ายด้วย e เห็นไหมคะ tu aimes ลงท้ายด้วย es il aime on aime elle aime เหมือนกันนะคะการเชื่อมเสียงแล้วก็ลงท้ายด้วย e nous aimons ลงท้ายด้วย s ลงเสียงเป็นสระองนะคะ vous aimez ลงท้ายด้วย e z ออกเป็นสระ e นะคะ ils aiment elles aiment เห็นไหมคะว่าตัว il ตัวนี้จะเชื่อมเสียงเป็น il aime ตัวนี้ ils s ก็ต้องเป็น ils aiment นะคะ อ่ะทีนี้เมื่อเรารู้แล้วตัวอย่างแล้วเราลองมาทำ exercice กันนะคะ ลองมาทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ Les verbes suivants sont-ils du premier groupe? เขาอยากจะรู้ว่า verbe ทั้งหมดเนี่ยข้างล่างเนี่ยพวกเขาเป็น verbe กลุ่มที่หนึ่งทั้งหมดไหมนะคะ Verbe à l'infinitif เป็น verbe ในบทของรากศัพท์นะคะ ลองดูนะคะ แล้วก็ลองกดเลือกดู ลองเขียนในกระดาษตัวเองดูนะคะ แล้วเดี๋ยว KruPat จะมีเฉลยให้นะคะ verbe ตัวแรกเป็น verbe finir นะคะ finir หมายถึงจบเสร็จสิ้นนะคะ aller aller คือไปนะคะ nager nager ก็คือว่ายน้ำนะคะ recevoir ก็คือรับนะคะ travailler ทำงานนะคะ faire ทำงานนะคะ ทำหรือทำงาน verbe to do นะคะ écouter แปลว่าฟังนะคะอ่ะลองทำดูนะคะ ว่าตัวไหนบ้างที่เป็น verbe กลุ่มที่หนึ่งนะคะ KruPat ให้เวลาทำนิดนึงเนาะ ในระหว่างนี้ก็ลอง ถ้าไม่แน่ใจก็ลองดูซิว่ามันลงท้ายด้วย er ไหม ลองดูนะคะ Finir นะคะ aller nager recevoir travailler faire แล้วก็ écouter นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ ว่ามีตัวไหนบ้างนะคะที่เป็น premier groupe นะคะ Les verbes suivants sont-ils du premier groupe? Verbe à l'infinitif ก็จะมี finir ลงท้ายด้วย er ไม่ใช่กลุ่มที่หนึ่งนะคะ aller ลงท้ายด้วย er ก็จริง แต่จัดอยู่ในกลุ่มที่สามเมื่อกี้ที่สอนไปถูกไหมคะ ก็จะไม่ถูกนะคะ nager แปลว่าว่ายน้ำเป็น er กลุ่มที่หนึ่งนะคะ recevoir เป็น er ไม่ใช่นะคะ travailler ลงท้ายด้วย er เป็นกลุ่มที่หนึ่งนะคะ faire r r e นะคะ ไม่ใช่กลุ่มที่หนึ่งเนาะ แล้วก็ écouter ลงท้ายด้วย er ก็เป็นกลุ่มที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ ต่อไป exercice ที่สองนะคะ ลองมาดูนะคะ Conjuguer au présent de l'indicatif le verbe à l'infinitif ให้ผัน verbe พวกนี้ที่เป็นรูปแบบของรากศัพท์ให้มันเป็น verbe ที่ถูกผันมานะคะ Verbe à conjuguer verbe ที่จะต้องผันนะคะ มีอะไรบ้าง Nous danser au bal ให้ผันตัว danser นะคะ Tu aimes les biscuits อันแรกนะคะลืมแปลโทษทีค่ะ พวกเราชอบไปงานเต้นรำนะคะ อันที่สองจะเป็นเธอชอบอขนมคุกกี้นะคะ อันที่สามนะคะจะเป็น je nage dans la mer ฉันว่ายน้ำอยู่ในสระว่ายน้ำอยู่ในทะเลนะคะ อันที่สี่นะคะ Vous mangez à la cantine คุณทานข้าวใน canteen นะคะ ต่อไปนะคะ manger หมายถึงทานข้าวเนาะ ต่อไป il crie il criait très fort นะคะ il criait crier แปลว่าร้องตะโกนนะคะ คนเขาร้องเสียงดังมาก ต่อไปนะคะ On jouait ensemble on jouait ensemble jouer แปลว่าเล่นนะคะ พวกเราเล่นด้วยกันนะคะ ต่อไปนะคะ Elle marchait dans la neige Elle marchait dans la neige marcher แปลว่าเดินนะคะ พวกหล่อนเดินอยู่ในหิมะนะคะ เอาละค่ะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็ระหว่างที่ทำครูแพทจะอ่านทวนให้อีกรอบหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูเฉลยพร้อมกันนะคะ อันแรกนะคะ Nous dansons au bal พวกเราเต้นรำอยู่ในงานบอลนะคะ งานเต้นรำ อันที่สอง Tu aimes les biscuits เธอชอบขนมคุกกี้นะคะ ต่อไป Je nage dans la mer ฉันว่ายน้ำอยู่ในทะเลนะคะ อันต่อไป Vous marchez vous marchez à la cantine คุณเดินอยู่ใน ให้ vous mangez นะคะขอโทษ vous mangez à la cantine คุณทานอยู่ใน canteen ต่อไป il criait très fort เขาตะโกนเสียงดังมากนะคะ crier คือร้องตะโกน ต่อไป on jouait ensemble on jouait ensemble พวกเราเล่นด้วยกันนะคะ jouer ต่อไป elle marchait dans la neige marcher แปลว่าเดินนะคะ พวกหล่อนเดินอยู่ในทะเลนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูเฉลยกันดีกว่านะคะ Conjuguer au présent de l'indicatif verbe à l'infinitif นะคะ การผัน verbe รากศัพท์ให้เป็น verbe ที่ถูกผันนะคะ Verbe à conjuguer อันแรกนะคะ เป็น nous dansons au bal verbe ของ nous ลงท้ายด้วย ons นะคะ nous dansons au bal อันที่สอง tu aimes les biscuits verbe ของ tu ลงท้ายด้วย es นะคะ แปลว่าเธอชอบขนมคุกกี้นะคะ เธอชอบขนมคุกกี้ ต่อไป je nage dans la mer ฉันว่ายน้ำอยู่ในทะเลนะคะ nage มาจาก nager นะคะ ของ je ลงท้ายด้วย e ต่อไป vous mangez à la cantine คุณทานข้าวอยู่ใน canteen นะคะ verbe ของ vous ลงท้ายด้วย e z ต่อไปนะคะ ils crient très fort พวกเขาร้องตะโกนเสียงดังมาก พวกเขาร้องตะโกนเสียงดังมากนะคะ ก็จะเป็น e n e n t นะคะของ ils ต่อไป on joue ensemble และของ on ลงท้ายด้วย e นะคะ พวกเราเล่นด้วยกันนะคะ ต่อไปจะเป็น elles marchent dans la neige พวกเขาพวกหล่อนเดินอยู่ในในหิมะนะคะ verbe ของ elles ก็ลงท้ายด้วย n t เนาะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ยังไม่ถึงเที่ยงคืนเนาะอีกเจ็ดนาทีเที่ยงคืน วันนี้ได้ทำเร็วหน่อยนะคะสำหรับวันนี้ KruPat กับน้องเกอิโกะต้องขออนุญาตไปพักผ่อนก่อนนะคะ แล้ว KruPat จะมาทำคลิปต่อไปให้นะคะสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์ค่ะ bonne nuit ค่ะ